สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกับผมนะครับนายต้นซ่า ในรายการล็อกซ่ารีวิว นะครับก็วันนี้มาอยู่ในเกม มาริโอ มาริโอนิโกมาริโอนิโกมาริโอนิโกโอ้โห อืม Enter เลยครับ อุ้ยอุ้ยเออเขาบอกนะครับเกมนี้ผมเคย มาริโอเนี่ยผมเคยเล่นมาหลายปีอะ แม่งแบบชิวๆเลยอะ ไม่ได้มีความยากอะไรเลยกับเอ้า เฮ้ย กูไม่ได้เล่นมาริโอมาหลายปีแม่งมีอย่างนี้แล้วแล้วเหรอวะ ช่างแม่งอ้าว เชี่ย ผมว่าผมไม่ได้เล่นมาริโอมาหลายปีผมว่ามันไม่น่าจะเกิดอย่างนี้ขึ้นได้นะเอ้า เอ้ยเอ้ย เอ้ย อุ้ย มันมีด้วยเหรอมาริโอภาคนั้น ช่างแม่งฮะไม่สน เฮ้ย ผมรู้เอ้าไม่ทัน อ๋อตัวเห็ดมันจะกลาย กลายร่างเป็นนี่ มันจะไม่ใช้ตัวเห็ดแล้ว ตัวเห็ดมันจะไม่ใช้มันจะใช้ตัวขาวๆแทน นะครับ อือ อือ เอา อะไรวะ โอ้อุตส่าห์ชิวๆอุ้ย อุ้ยเกือบเกือบเกือบแล้ว ตืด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 เอาเอา เอา เอาเอา สรุปตกลงมาแล้วนะเอ้ยมันมีมันมีมันมีช่องอยู่ตรงนึง มันจะมีช่องอยู่มันจะมีช่องอยู่มันจะมีช่องอยู่อุ้ย ตรงไหนวะ ตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ตรงนี้ แล้วกระโดดมา กระโดดมาแล้วก็เอา ไอ้เหี้ย ไอ้ก้อนเมฆเมื่อกี้นี้มันเกี่ยวด้วยเหรอวะ มันมัน ไม่ใช่มันเป็นอะไรอยู่เฉยๆในเกมไม่ใช่เหรอวะ มันฉากพื้นหลังไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่โดนนะแม่งตายวะไอ้เหี้ย อนาถทิพย์ กูไม่ยุ่งไงไอ้ก้อนเมฆมึงแม่ง เอ้ย อะไรวะไอ้ลูกชิ้น อู้ เออโอ้ย เชื่อวะ เชื่อแม่งกระโดดเอ้าไม่เห็นมีไง ตาฝาดปะวะ เออตอนเด็กๆนะที่ผมเล่นเกมไมโอเนี่ยผมชอบกระโดดกระโดดให้สูงที่สุดนะครับ ลงด่านนั่นแหละ ผมชอบกระโดดแม่งให้สูงที่สุดอะ อุ้ยอ๋อออกไม่เป็นไรโอเคผ่านแล้วเว้ย อะไรวะ ทำไมมันไม่ผ่านอ่ะ เชี่ยเมื่อกี้มีตัวเหี้ยโดดออกมา โอ้ เกมเนาะเกม มึงไม่อยากให้กูจบหรือมึงมีอยู่แค่ภาคหรือมึงมีอยู่แค่เกมเดียว หรือมึงมีอยู่แค่ด่านเดียววะ ฮะผมอยากรู้ มึงมีอยู่ด่านเดียวเหรอ เฮ้ยเอา ตกอีกแน่เลย อ๋อไม่ได้ตกมันมีไอ้ลูกชิ้นปลาตัวเหี้ยแม่ง เทวดาเทวดาเมาตกท้องฟ้ามาโอ้โห อนาถชิปแล้วตัวการ์ตูนแม่งก็สร้างจากอะไรไม่สร้าง แม่งสร้างจากโปรแกรมเพนแน่เลยเนี่ยกูดูจากเส้นก็น่าจะใช่ เฮ้ย ลืม เทวดามันตกลงมา ฉากนั้นลืมมา อุ้ย กูว่าใช่เลยว่ะแม่งดูจากลายเส้นนะแม่งทำมาจากโปรแกรมเพนแน่เลย ดูจากเส้นนะแม่งโคตรเหมือนโปรแกรมเพนอะแล้ววงกลมเนี้ย จำได้เลยโปรแกรมเพน ที่แม่งจะทำเป็นวงกลมอะแม่งงาบตรงหัวมุมเมื่อไปไปมุมหนึ่งกูว่าชัวร์เลยเนี่ย ชัวร์เลยโปรแกรมเพน เอา กูโดนอีกแล้ว อ้า กูเกลียดเกมนี้อ้าย แม่งจะบ้าตายไอ้เหี้ย ไอ้สัส ลูกชิ้นปลาเหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเออเออ ระวังนะครับอุ้ยไม่ได้แดกกูไอ้หนู กระจอกอุ้ย เย้ ไอ้เหี้ย แม่งไม่ได้ปลานี้กูเอ้ย อ้ว เออ ตัวเซียนนะไอ้หนูทำอะไรตัวไม่ได้หรอก อุ้ย โอเคครับ ทำใจแป๊บ มันจะผ่านยังไงวะ มึงไมโอบ้านเป็นอย่างนี้เหรอ แม่งผ่านหาวะเนี่ยแม่งมีกับดักด้วย ไอชิบหาย ไมโอที่กูเล่นแต่ก่อนมันมีกับดักด้วยเหรอวะ อ้าวเฮียฟินเกิน นะครับ นายต้องสร้างคนนี้แม่งก็เคลียร์เกมนี้ได้ยากมากเลยนะครับขอบอก ใครอยากได้ไปหาโหลดแล้วนะครับ <laughs> กูวิ่ง เอาเกินจะพูดอย่างฟินเนี่ยโอ้โหไอ้นี่นี่ แม่งเดี๋ยวกินแม่งไง เฮ้ย เอ้ยผิดโอ้เกือบ เกือบแล้วไงไอ้หนูเอ้ย นะครับถ้าใครอยากได้เกมนี้นะไปหาโหลดเราได้เลยนะครับ <laughs> กูไม่ กูลืมเว็บโหลดให้ไว้ <laughs> เดี๋ยวไปหาโหลดกันได้ครับไม่เป็นไรหาโหลดใน Google มีเยอะแยะนะครับ แต่ตัวเกมมันจะไม่สมบูรณ์เท่าของแผ่นนะครับเพราะว่ามันจะมีบั๊กอยู่นะครับ พอเวลาเราตายมันจะไม่มีนี่ให้ น่า เย่ผ่านนะเว้ยผ่านนะเว้ย no ครับ ครับ นี่ครับผมชอบเพื่อนชอบเพื่อนมาเอา มึงจะดักกูทุกทางเลยเหรอวะเข้าทางนี้ก็ได้เออกูไม่โง่เอา ไอ้เหี้ย ไม่โอ้บ้านพ่อบ้านแม่มึงดีใครเป็นคนสร้างวะ มึงจะไม่ให้คนเล่นผ่านมึงก็บอกมาเหอะเออ กูเก่งเว้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีเห็ดตรงนี้มีเห็ด เออตรงนี้ตรงนี้มีเห็ด เออเอา เอา ไอ้เหี้ย เออเออ อ้าว อะไรวะ ไอ้เหี้ย อยู่ ฮู้ โอ้ กำลังฟินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้มีลูกชิ้นปลาเออไม่ได้แดกกูไอ้หนูเอ้ย เอ้ยตัวเหี้ยวเนี่ยไอ้สัสไอ้แมวเหี้ยเอ้า ไอ้สัสข้างหน้ามีธงอยู่ไอ้เหี้ย เอ้า มันมีตรงนี้ด้วยเหรอ กูเพิ่งจะเคยเห็นเนี่ย ตรงนี้มีแมวตรงนี้มีแมว อ้า เหี้ย อู้ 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 น่าไม่โง่เว้ยเอ้า ไอ้เหี้ยลืม ลืมไปแม่งมีตรงนี้เอ้า ไอ้ มันมีตรงนี้ด้วยเหรอวะ อะไรวะเนี่ย จะผ่านยังไงให้มึง จะผ่านให้คนดูยังไงวะเนี่ยพวกที่โถ เออไม่โง่เว้ย เออเออเออทำไมกูไม่ได้หรอหนูเอ้ย มีมาอีกรอบหนึ่งด้วยเหรอ เฮีย เมื่อกี้ตอนแรกกูยังเห็นตัวเดียวเลยมึงโกงกูแหละ เอา มัวแต่พูดแต่ฟินเกินโอ้ย อ้า มัวแต่พูดนะฟินเกิน อุ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ ไอหัวทุเรียนไม่ได้แดกกูหรอกเอา ไอ้เหี้ย ไอ้สัส อ่า เกมจะยากสักแค่ไหนเชียวทำไงกูไม่ได้หรอกเว้ย กูกดโดดไม่ทันกดโดดนี่กูหน่อยดิ มัวแต่ฟินอยู่นั่นแหละ เอออย่างเงี้ยแหละฮู้ อ้าวเฮียไม่มา แม่งงไปก่อนนะครับ เอ้าเฮียลืมไอ้สัสพอพอพอเดี๋ยวเดี๋ยวไปด่านต่อไปนะครับใน part เดี๋ยวไปต่อใน part หน้านะครับ เท่านี้ผมก็ขอ กดไลค์และ subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการ เออเป็นกำลังใจในการ cast ครั้งต่อไปนะและเกมอื่นๆนะครับเดี๋ยวให้คอมผมดีกว่านี้ก่อนนะครับผมจะเอาแบบ ยังไงอะ เอาแบบ เกมเลย จี ที เอ สี่ไปเลยดีกว่าไหม หรือว่า Dead Sea เงี้ยผมชอบมากเลย Dead Sea อ่ะใช่เออถ้าคอมใหม่ครับผมจะเอา Dead Sea มาเลยดีกว่าเอา Dead Sea มาเล่นนะครับเป็น part ยาวๆเลย part นึงก็ไม่เกินสิบห้านาทีหรอกมั้ง นะไม่เกินยี่สิบนาทีหรอกถ้าผมเล่นนะเพราะว่ามันอัพนานด้วยนะภาพสวยๆด้วยนะครับ เอาเป็นเอาเป็นแบบหลายๆ part เลยเกินสิบ part แน่นอนนะครับ ถ้าผมได้คอมใหม่นะอีกไม่นานหรอกปีหน้าน่ะ <laughs> นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe อ๋อเหี้ย ลืมอะ Subscribe คุยช่างเหอะกดติดตามมาไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ